พยัคฆราชซ่อน เล็บ เล่มที่ 14 ตอน ภรรยาตั้งครรภ์ วันรุ่งขึ้นไม่ใช่การประชุมใหญ่เสี่ยสินความจริงไม่ต้องเข้าร่วมแต่ยังคงตื่นแต่เช้าเทียบเชิญของจูเกาซุยที่สร้างความวิตกกังวลแก่มันคล้ายได้รับการคลี่คลายแล้ว เมื่อคืนมันขังตัวเองอยู่ในห้องหนังสือหนึ่งชั่วยาม พอกลับออกมาก็คืนสู่ความปลอดโปร่งโล่งใจ หลังจากล้างหน้าล้างตาเสี่ยสินก็ฝึกซ้อมฝีมือกับเผิงจือฉีในชุดนักบูที่สวนหลังผลจากการใช้ชีวิตอยู่กินกันหลายปีคล้ายไม่สร้างความเปลี่ยนแปลงอันใดแก่เผิงจือฉีรูปร่างยังคงอ่อนแอนแช่มช้อยผิวกายยังคงเต่งตึงแฝงแรงดีดสะท้อน เพียงแต่มีความรู้สึกว่านางอวบอิ่มสมบูรณ์กว่าเดิม หญิงสาวแม้มีรูปร่างอ่อนช้อยแท้จริงแล้วมีบางส่วนที่ยังเติบโตไม่เต็มที่ ส่วนหญิงสาวที่แต่งงานแล้ว ได้รับเมฆฝนหล่อเลี้ยง ยังคล้ายไข่มุกที่ออกจากเปลือกหอยเปล่งประกายนวลใหญ่ทั้งยังคล้ายผลสาลี่ที่อุ้มน้ำเต็มเปี่ยม สะท้อนประกายสีเหลืองทอง เมื่อประลองฝีมือกับหญิงงามเช่นนี้ชมดูนางกระโดดลอยตัวยืดเท้าเตะออกบิดเอวอ่อนแอนอกอุ้มสะท้อนขึ้นลงล้วนแต่สร้างความเพลิดเพลินเจริญตาหากเปรียบเทียบกับเผิงจือฉีเพลงดาบของเสี่ยสินรุดหน้ากว่าเดิมมากนัก พร้อมกับอายุที่เติบโตขึ้นสภาพร่างกายก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดบวกกับการบ่มเพาะด้านจิตใจ เพลงดาบที่ใช้เพิ่มความหนักแน่นเข้มแข็งถึงแม้เผิงจือฉีมีท่าร่างแผ่วพริ้ว เพลงดาบคล้ายสายคาด แต่ภายใต้การตอบโต้ของเสี่ยสินค่อยๆรุกไล่นาง ตกเป็นเบี้ยล่าง เผิงจือฉีไม่ยอมรับความพ่ายแพ้พลันร้องเตือนให้ระวังจากนั้นโผพุ่งกายขึ้นร่ายรำดาบหัวตัดดุดลมคลุ้มฝนคลั่งสภาวะดาบแม้ดุร้ายแต่ระหว่างดาบคล้ายผูกโยงด้วยสายใหญ่จึงต่อเนื่องตามกันแสดงว่าฝึกเพลงดาบจนช่ำชองชำนาญเสี่ยสินก็กูร้องทั้งยาวนานเพลงดาบที่หนักแน่นเกิดความเปลี่ยนแปลงแตกต่างจากเพลงดาบของเผิงจือฉี ระหว่างดาบกับดาบเกิดการชะงักงันแต่ถึงแม้ผู้คนเห็นรอยร่องช่องว่างอย่างชัดเจน กลับไม่สามารถตอบโต้กลับไปหลังการหยุดชะงักที่ตามมาคือดาบที่ระเบิดพลังออกมาประหนึ่งอัศนีบาทฟาดทลาย ดาบพอฟาดฟันออกคล้ายเกิดเสียงฟ้าร้องตามมา ที่ผ่านมาเสี่ยสินบังเกิดความยำเกรงต่อเพลงดาบของหลอเคอเต๋อหลายปีนี้ที่ฝึกฝีมือโดยไม่ลดละหวังว่าตนเองมีความสำเร็จที่สูงส่งเช่นนั้นถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่บรรลุถึงขอบเขตขั้นหลอเคอเต๋อแต่ก็เข้าสู่ทำเนียบเพลงดาบขั้นสูงแล้ว โอ้ ภายใต้การตอบโต้ของเสี่ยสินสภาวะจู่โจมของเผิงจือฉีพังคลืนลงต้องพุ่งถอยไปด้านหลังสองเท้าพอสัมผัสพื้น ยังเซถอยไปอีก3 ก้าวค่อยยืนหยัดมั่นนางไม่ทันทรงกายมั่นเสี่ยสินก็พุ่งตัวถึงเบื้องหน้านางยื่นมือช้อนใต้ซอกแขนของนางประคองนางเอาไว้หัวเราะเบาๆแล้วกล่าวว่า <laughs> ใช่ไหนใช้การไม่ได้ถึงเพียงนี้เมื่อคืนเหนียงจือเหนื่อยยากเกินไปหรือที่แท้เมื่อคืนเสี่ยสินอยู่ห้องของนาง ถึงแม้ว่าทั้งสองเป็นสามีภรรยาหลายปีเผิงจือฉียังถูกหยอกเย้าจนหน้าแดงขึ้นมา ขอนควักใส่มันกล่าวอย่างขุ่นเคืองแง่งอนว่า ไปของท่านหากยังสัพยอกข้าพเจ้าคืนนี้ไม่อนุญาตท่านขึ้นเตียงของข้าพเจ้าเสี่ยสินรีบประสานมือแล้วกล่าวว่าเราผู้เป็นสามีผิดไปแล้วขอเหนียงจืออย่าได้ตำหนิพวกท่านเป็นสามีภรรยาเก่าแล้วยังเกี้ยวพาราสีอันใดหรือพร้อมกับเสียงดังเสี่ยหวีเฟยปรากฏตัวขึ้นที่หน้าประตูสวนชักชวนว่ารับประทานอาหารเช้าได้แล้วเสี่ยสินรีบซุกเก็บดาบ เดินเข้าไปพร้อมกับเผิงจือฉีเพิ่งมาถึงเบื้องหน้าเสี่ยหวีเฟยพลันหน้าแปรเปลี่ยนไปหมุนตัววิ่งถึงมุมกำแพงส่งเสียงอาเจียนแต่ไม่ได้อาเจียนสิ่งใดออกมาสร้างความห่วงใยแก่เสี่ยสินจนติดตามไปลูบหลังของนางเบาๆแล้วกล่าวว่าเสี่ยเสี่ย เสี่ยเสี่ยไม่สบายที่ใด เสี่ยหวีเฟยโบกมือแล้วกล่าวว่าไม่เป็นไรคาดว่าอากาศเย็นลงถูกความเย็นแทรกซึมกระเพาะจึงปั่นป่วนอยู่บ้าง เสี่ยสินระบายลมออกจากปากคำหนึ่งแล้วกล่าวว่าอีกสักครู่ให้ห้องครัวต้มน้ำขิงช่วยไล่ความเย็นออกมา เสี่ยหวีเฟยรู้สึกถึงความนุ่มนวลเอาใจใส่ของสามีจึงรับคำดังอืม ยิ้มให้กับมันอย่างอ่อนหวานเผิงจือฉีตาทอประกายวูบพลันถลันถึงอีกด้านหนึ่งของเสี่ยหวีเฟยขวามือของนางเอาไว้เสี่ยหวีเฟยถามโพล่งไปว่าจือฉีท่านทำอะไรโอ้นางพลันเข้าใจเจตนาของเผิงจือฉีดวงตาทอแววตื่นเต้นยินดีขึ้นมาปล่อยให้เผิงจือฉีจับชีพจรของตัวเองเผิงจือฉีจับชีพจรให้นางอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นปล่อยมือกล่าวอย่างเฉยชาว่า ไปรับประทานข้าวกันเสี่ยหวีเฟยคิดถามแต่ไม่กล้าถามได้แต่ตะกุกตะกักว่า ข้าพเจ้าข้าพเจ้าเผิงจือฉีกล่าวว่าไม่มีใดดื่มน้ำขิงผสมน้ำหวานสักชามก็หายดี เซี่ยหวีเฟยบังเกิดความผิดหวังเดินออกไปอย่างหงอยเหงาไม่กล้ามองดูเซี่ยสินอีกหญิงสาวแรกวิวาไม่ได้รับการโปรดปรานจากสามี จะเกิดเป็นปมด้อยส่วนสามีที่แต่งงานหลายปีไม่สามารถกำเนิดบุตรธิดาจะเกิดปมหัวใจขึ้น เผิงจือฉีฉุดดึงแขนเสื้อของเซี่ยสิน จงใจอยู่ล้าหลัง รอจนเงาหลังของเซี่ยหวีเฟยหายลับกับหลังภูเขาจำลองเผิงจือฉีพลันรวบคว้าปกเสื้อเซี่ยสินไว้ขบเคี้ยวเขียวฟันแล้วกล่าวว่าคืนนี้ท่านต้องอยู่เป็นเพื่อนข้าพเจ้าไม่นับแต่นี้เป็นต้นไปท่านต้องอยู่เป็นเพื่อนข้าพเจ้าเซี่ยเซี่ยตั้งครรภ์แล้วข้าพเจ้าไฉนยังไม่เซี่ยสินร้องคำว่ากระไรกล่าวด้วยความตื่นเต้นยินดีว่าเซี่ยเซี่ยตั้งครรภ์แล้ว ท่านไฉนไม่บอกแต่แรกเผิงจือฉีกล่าวอย่างขุ่นเคืองแง่งอนว่าข้าพเจ้าไม่บอกข้าพเจ้าพานไม่บอกข้าพเจ้าหึงหวงข้าพเจ้าหึงหวงแล้ว เซี่ยสินบังเกิดความยินดีแล้วกล่าวว่าเซี่ยเซี่ยตั้งครรภ์แล้ว <laughs> ข้าพเจ้าจะไปบอกต่อนางเซี่ยเซี่ยท่านรอข้าพเจ้า เผิงจือฉีเห็นเช่นนั้นต้องร้องว่าท่านอย่าเพิ่งไปพลางไล่กวดตามไป เรื่องที่เซี่ยหวีเฟยตั้งครรภ์แพร่กระจายไปทั่วทั้งตึกตระกูลหยางเซียวกวนซื่อรีบสอบถามบ่าวไพร่ที่มีภูมิลำเนาอยู่ที่นี้ว่านครหลวงมีหมอดูแลสตรีท่านใดที่มีชื่อเสียงเรียงนาม ไม่แน่ว่าทารกในครรภ์ของหวีเฟยฮูหยินเป็นเสี่ยวกงแหย่เจ้าพญาน้อยในอนาคตไม่อาจนิ่งนอนใจควรรับการตรวจรักษาและบำรุงครรภ์ให้ดีเสี่ยวฮูหยินกุมมือเซี่ยวหวีเฟยเริ่มถ่ายทอดเคล็ดลับการคลอดบุตรออกมาเสี่ยวตี้วิ่งพล่านไปทั่วทั้งตึกพบผ่านผู้ใดก็แจ้งข่าวดีของผู้เป็นนายราวกับว่าผู้ที่คลอดทารกเป็นนางเองส่วนเผิงจือฉีจับจ้องมองดูเซี่ยสินคิดอ่านในใจนับแต่วันนี้เป็นต้นไปเราจะยึดครองเตียงหวงแหนทุกเมล็ดพันธุ์ไม่ปล่อยให้สูญเปล่า ให้มันคลอดทารกกับเราคนหนึ่งให้จงได้ เซี่ยสินนั่งประจำที่ราวกับขุนนางคุณูปการคนหนึ่งรับการแสดงความยินดีจากคนในครอบครัวเอาแต่หัวเราะอย่างโง่งมส่วนเซี่ยหวีเฟยยินดีจนหลั่งน้ำตาออกมาเสี่ยวฮูหยินบอกว่าฮูหยินร้องไห้ไม่เป็นผลดีต่อทารกสร้างความตื่นตระหนกแก่นางจนรีบปาดเช็ดน้ำตาเซี่ยสินจึงกล่าวไม่เป็นไรร้องไห้ขึ้นอยู่กับว่าร้องไห้ด้วยเหตุอันใดยามปิติยินดีจนคิดร้องไห้ก็ร้องไห้ยังดีกว่าอั้นเอาไว้เผิงจือฉีกล่าวด้วยความหึงหวงว่าท่านเข้าใจหรือเรื่องของสตรีท่านล่วงรู้อันใด เสี่ยวตี้ก็กล่าวขึ้นว่าเศร้าแหย่นายน้อยท่านไม่ได้คลอดบุตรไหนเลยเข้าใจด้วย นี่เป็นเรื่องสำคัญท่านอย่าได้ผสมโรงแล้วเสี่ยสินรับมือไม่ไหวรีบกล่าวตกลงข้าพเจ้าไม่ผสมโรง ในความชุลมุนวุ่นวายที่หน้าประตูบังเกิดซุ้มเสียงหนึ่งดังว่าตึกของใต้เท้าฝูขวกงไฉนคลึกคลื้นถึงเพียงนี้มีข่าวดีอันใดหรือ เสี่ยสินเงยหน้าขึ้นเห็นมู่เอินยืนอยู่หน้าประตูอย่างยิ้มแย้ม หลังยามเที่ยงเสี่ยสินคำนวณเวลาคาดว่าฮ่องเต้ทรงตื่นจากบรรทมกลางวันแล้วจึงสวมใส่เครื่องแบบขี่ม้าเข้าวังเช้าวันนี้มู่เอินถ่ายทอดพระราชกระแสว่าฮ่องเต้เบิกตัวเข้าเฝ้าให้มันหลังเที่ยงเข้าวังไปสักคราเสี่ยสินกระซิบถามมู่เอินแต่มู่เอินก็ไม่ทราบว่าฮ่องเต้เบิกตัวด้วยเรื่องใดเสี่ยสินได้แต่พกพาความสงสัยเดินทางเข้าวัง มันคาดคิดว่าหากไม่ใช่มีพระประสงค์ต้องการทราบร่องรอยของเจี้ยนเหวินฮ่องเต้ทรงตรัสถามถึงความคืบหน้าของงานสร้างวัดต้าเป่าเอินจึงจัดเตรียมข้อมูลทั้งสองส่วนนี้เอาไว้ภายในตำหนักจินเซินหยงเล่อฮ่องเต้ทรงตื่นจากบรรทมกลางวันกำลังตรวจหนังสือกราบทูล หนังสือกราบทูลฉบับนี้เป็นขุนนางอุ้ยซื่อกล่าวโทษผิงเชียงเจียงจวินซ่งเฉิง กล่าวไปไม่มีข้อหาที่แน่ชัดซ่งเฉิงรักษาพื้นที่แดนซีเลี่ยง เหล่าขุนนางอุ้ยซื่อในสำนักตูฉาเอี้ยนไหนเลยทราบว่ามันอยู่ที่นั้นทำอะไรในหนังสือกล่าวโทษกินความหลายพันตัวได้แต่สรุปคำเดียวว่าโอหังบังอาจยกตัวอย่างชนเผ่าท้องถิ่นก่อความไม่สงบไม่ทันทูลขอราชโองการก็ยกทัพปราบปรามล่าล้างทั้งหมู่บ้านหรือว่าขุนนางใดฮุบที่ดินของทางราชการซ่งเฉิง ก็ลงโทษในสถานหนักโดยไม่ได้รับอนุญาตจากราชสำนักหยงเล่อฮ่องเต้ทรงไม่เห็นด้วย ซ่งเฉินอยู่ที่แดนซีเลี่ยงอันไกลโพ้นชนเผ่าท้องถิ่นลุกฮือขึ้น หากรอให้มันจัดม้าเร็วมารายงานต่อราชสำนักรอจนราชโองการไปถึงยังทันเวลาหรือ อีกประการมันลงโทษขุนนางเนื่องเพราะตั้งทัพที่ดินแดนตะวันตกหากไม่ใช้ความเด็ดขาดไหนเลยสะกดเหล่าทัพได้พระองค์เคยเป็นผู้รักษาชายแดน จึงไม่ใส่พระทัยต่อเรื่องปลีกย่อยนี้ดังนั้นทรงแสดงความเห็นว่า คนไม่เด็ดขาดไม่สำเร็จกิจการอย่าว่าแต่ผู้บัญชาการทัพไหนเลยยึดติดกับรูปแบบได้เพิ่งวางหนังสือกราบทูลฉบับนี้ลง ทรงหยิบหนังสือกราบทูลมาอีกฉบับหนึ่งแต่แล้วฉุกพระทัยได้คิดขึ้นไม่ถูกต้องไม่กล่าวโทษเร็วกล่าวโทษช้าซ่งเฉิงเพิ่งเดินทางถึงนครหลวงก็มีคนกล่าวโทษมัน พระองค์ทรงนึกถึงข่าวคราวใน2 วันนี้ต้องดำริในพระทัยการต่อสู้ช่วงชิงถูกยกขึ้นโต๊ะแล้วหรือ ยามนั้นมู่เอินเข้าตำหนักมากราบทูลว่าฝ่าบาทฝูกัวกงมาถึงแล้วยงเล่อฮ่องเต้ตรัสขึ้นว่าเบิกตัวมันเข้ามาเสี่ยสินเดินเข้าตำหนักถวายบังคมกล่าวขึ้นว่าเฉินหยางซุยยงเล่อฮ่องเต้ตรัสตัดบทให้นั่งลงเสี่ยสินน้อมคำนับนั่งลงบนเก้าอี้ที่มู่เอินขนย้ายมาจากนั้นประสานมือแล้วกล่าวว่าฝ่าบาทเบิกตัวเรียกหามีเรื่องใดคิดใช้สอยเฉินหรือยงเล่อฮ่องเต้ตรัสตรงๆไปว่าระหว่างนี้ในนครหลวงเล่าลือเรื่องแต่งตั้งรัชทายาทข้าต้องการทราบว่าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเสี่ยสินงงงันวูบจึงกล่าวเฉินก็ได้ยินคำวิพากษ์วิจารณ์มาบ้างเฉินเห็นว่านี่ตรงกับสุภาษิตที่ว่าฮ่องเต้ไม่ร้อนรุ่มขันทีร้อนรุ่มตามเหตุผลระหว่างที่ฝ่าบาทอยู่ในตำแหน่งเอี้ยนอ๋องต้าเตี้ยนเซี่ยองค์ชายใหญ่ก็ขึ้นเป็นซื่อจือบุตรชายที่สืบทอดตำแหน่งตอนนี้ฝ่าบาทเป็นเจ้าชีวิตต้าเตี้ยนเซี่ยย่อมเป็นไทจือรัชทายาทฝ่าบาทยังไม่แต่งตั้งรัชทายาทย่อมมีเหตุให้ใคร่ครวญเฉินเพียงรอฝ่าบาทมีข้อวินิจฉัยยงเล่อฮ่องเต้ตรัสขึ้นว่าในตำหนักไม่มีผู้อื่นข้าเมื่อถามท่านท่านก็ตอบตามตรง ท่านเห็นว่าบุตรชายทั้งสามของข้าผู้ใดสมควรขึ้นเป็นไทจือ เสี่ยสินหน้าเคร่งขรึมลงกล่าวขึ้นว่า ฝ่าบาทมีความคิดเปลี่ยนตัวรัชทายาทยงเล่อฮ่องเต้รับสั่งอย่างเฉยชาว่าข้ายังไม่ตั้งรัชทายาทฉะไหนบอกว่าเปลี่ยนตัวรัชทายาท เสี่ยสินนิ่งเงียบงันไปยงเล่อฮ่องเต้ทอดพระเนตรมันแวบหนึ่งตรัสขึ้นว่า ท่านก็เห็นว่าเกาเช่อซื่อจือสมควรขึ้นเป็นไทจือ เสี่ยสินสูดลมหายใจคำหนึ่งแล้วกล่าวว่า เฉินเข้าใจความคิดของฝ่าบาทแล้วฝ่าบาทปรีชาสามารถมีการตัดสินใจที่เด็ดขาด หากในใจกำหนดความคิดอ่านคงไม่ถามเฉินแล้วคาดว่าฝ่าบาทเกิดความลำบากใจกระมัง ยงเล่อฮ่องเต้ถอนพระทัยเบาๆแล้วตรัสว่า เฮ้ย เรื่องนี้ข้าไม่อาจตัดสินใจได้ ขอบอกตามตรงเกาเช่อผู้นี้ยังไม่เลว มีจิตใจกว้างขวาง ทั้งสัตย์ซื่อดีงาม4 ปีที่เปิดยุทธการสยบเพศภัยอยู่รักษาเมืองเป่ยผิงเพียงลำพัง ทั้งมีความสามารถด้านการปกครองจนยากที่จะจับผิดได้ พระองค์ในยามนี้ไม่ใช่เจ้าชีวิตผู้ยิ่งใหญ่ หากเป็นบิดาการุณผู้หนึ่ง ยามนั้นทอดพระเนตรเสี่ยสินแวบหนึ่งตรัสอีกว่าหยางซุยท่านทราบหรือไม่ข้าที่ยากตัดสินใจไม่ใช่เพราะว่าบุตรชายของข้าผืนเพธรรมดา คนยากจะเลือกผู้สืบบัลลังก์ได้ ตรงกันข้ามบุตรชายของข้าต่างมีจุดเด่นของตัวเอง จนข้ายากที่จะตัดสินใจเลือกใครหรือตัดผู้ใดทิ้งไปพระองค์เมื่อรับสั่งอย่างเปิดเผยเช่นนี้เสี่ยสินก็ไม่อาจแซงเป็นโง่งมสืบไปดังนั้นทูลถามตรงๆไปว่า ฝ่าบาทที่ลำบากใจเพราะว่าสุขภาพของต้าเตี้ยนเซี่ยไม่สู้ดีกระมัง ยงเล่อฮ่องเต้ตรัสขึ้นว่านี่เพียงเป็นสาเหตุหนึ่ง เกาเช่อมีรูปร่างอ้วน ไม่ว่างดอาหารอย่างไรล้วนไม่ได้ผล ข้าเชิญหมอมาตรวจอาการลงความเห็นว่านี่เป็นโรคอย่างหนึ่ง ไม่มีตัวยารักษาได้ เกาเช่อมีความสามารถจริง4 ปีที่เฝ้าดูแลเมืองเป่ยผิงสร้างผลงานมากมายแต่เป่ยผิงมีพื้นที่หยิบมือเดียวบวกกับมันยังเยาว์วัยแต่ว่าหลังจากนี้เล่า พระองค์ทรงทุบพระเพลาพลางตรัสอีกว่า เกาเช่อสุขภาพไม่ดีผ่านไปอีก 10-20 ปีมีอายุเพิ่มขึ้นกำลังวังชาถดถอยลงจะดูแลบ้านเมืองใหญ่โตเช่นนี้ได้อย่างไรนอกจากปัญหาข้อนี้ยังมีเกาซุยท่านก็ทราบว่าเกาซุยคล้ายกับข้า ส่วนด้านการปกครองเกาซุยยังไม่มีโอกาสสัมผัส ความจริงแล้ว4 ปีที่อยู่ในกองทัพเกาซุยยังเล่าเรียนหนังสือ หลายผู้กันโออาพาเผย ประการสำคัญคือมันเคยช่วยชีวิตข้าหลายครั้ง ข้าพูดเป็นในว่าหากสำเร็จกิจการ จะแต่งตั้งมันเป็นไทจือ ตอนนี้ไม่อาจคืนคำได้ เสี่ยสินตาทอประกายวูบแล้วกล่าวว่า ฝ่าบาทเมื่อเห็นว่าเตี้ยนเซี่ยองค์ชายรองเป็นตัวเลือกอันเหมาะสมอย่างนั้นฝ่าบาทลังเลอันใด ยงเล่อฮ่องเต้ตรัสช้าๆว่า เกาเช่อไม่มีข้อผิดพลาด ข้าไหนเลยยกเลิกคุณสมบัติตั้งเป็นรัชทายาทได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากข้ายกเลิกกฎแต่งตั้งบุตรคนโตเป็นรัชทายาท ลูกหลานตระกูลจูคงไม่มีวันอยู่สุขสงบ ข้าคิดแต่งตั้งเกาซุยเพราะนึกถึงเฉพาะหน้าที่ไม่ตัดรอนเกาเช่อเพราะคำนึงถึงรุ่นหลังโอ้ย เรื่องครอบครัว เรื่องบ้านเมืองเรื่องของแผ่นดิน เรื่องอดีตเรื่องปัจจุบันเรื่องอนาคตสร้างความลำบากใจแก่ข้านักเสี่ยสินทอดถอนใจแล้วกล่าวเฮ้ยฝ่าบาทยึดถือเฉินเป็นคนสนิทเปิดอกโดยไม่ปิดบัง เฉินความจริงสมควรแบ่งเบาความกังวลของฝ่าบาท แต่เฉินก็มีความลำบากใจ ฝ่าบาทก็ทราบว่าเฉินกับองค์ชายทั้งสามมีความสัมพันธ์ที่ไม่เลวไม่ว่าองค์ชายใดสืบบัลลังก์ล้วนดีต่อเฉินเฉินเพียงเป็นห่วงว่าสุขภาพของต้าเตี้ยนเซี่ยไม่ดีหากว่าเป็นไรไปหากว่าแต่งตั้งเอ้อเตี้ยนเซี่ยจะทำลายกฎที่วางไว้เป็นเหตุให้ลูกหลานของฝ่าบาทต่อสู้ช่วงชิงไม่หยุดหย่อนเฉินไม่ทราบเลือกหรือตัดรอนผู้ใดดี จะอย่างไรเฉินเป็นขุนนางฝ่าบาทเพียงจงรักภักดีต่อฝ่าบาท ฝ่าบาทแต่งตั้งองค์ชายใดเป็นรัชทายาทเฉินกับลูกหลานของเฉินจะปฏิบัติตามพระประสงค์ของฝ่าบาทยงเล่อฮ่องเต้ทรงเห็นว่าเด็กน้อยนี้แม้กล่าววาจาน่าฟังแต่ไม่มีข้อสรุปอันใด ต้องตรัสอย่างไม่พอพระทัยว่า ข้าเรียกตัวท่านมาเพียงเพื่อฟังท่านกล่าวคำจงรักภักดีหรือ เสี่ยสินกล่าวอย่างลังเลว่า ในความเห็นของบ่าวฝ่าบาทมิสู้วางลงก่อนยงเล่อฮ่องเต้ตรัสทวนคำวางลงหรือ จากนั้นรับสั่งว่าตอนนี้ขุนนางทั้งบุญและบูในราชสำนักเริ่มแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแล้วท่านดูผิงเซียงเจียงจินซ่งเฉิงเดินทางจากแดนซีเลี่ยงมาเข้าเฝ้าแต่จัดเตรียมของขวัญส่งมอบต่อเกาซุย ส่วนสำนักตูฉาเอี้ยนมีคนทำหนังสือกล่าวโทษมันโดยปราศจากหลักฐานใดเสี่ยสินกล่าวขึ้นว่ามาดแม้นเป็นเช่นนั้นสามารถหนีรอดจากเงื้อมือฝ่าบาทหรือเมื่อฝ่าบาทไม่สามารถตัดสินใจใหญ่ไม่ปล่อยวางไว้ก่อนดูว่าเหล่าขุนนางทำอย่างไรองค์ชายทั้งหลายทำอย่างไรบางครั้งภูเขาซับซ้อนน้ำคดเขียวไม่มีทางผ่าน กลับปรากฏหลิวร่มรื่นดอกไม้บานมาถึงหมู่บ้านยงเล่อฮ่องเต้รับสั่งดัง ประทับยืนขึ้นสาวพระบาทในตำหนักเสี่ยสินเห็นเช่นนั้นรีบลุกตามยงเล่อฮ่องเต้ทรงดำริชั่วขณะสุดท้ายพงกพระพักตรัสขึ้นว่า วางลงก่อนก็ดีเสี่ยสินระบายลมหายใจโล่งอกเมื่อคืนมันชงชาสามเที่ยวค่อยได้ข้อสรุปมันไม่อาจผสมโรงเหตุการณ์ช่วงชิงรัชทายาทอย่างน้อยตอนนี้ก็ไม่อาจผสมโรงได้ สำหรับกับฮ่องเต้เจ้าชีวิตเรื่องครอบครัวเรื่องบ้านเมืองเรื่องของแผ่นดินล้วนเป็นเรื่องเดียวกันฮ่องเต้ทรงยึดถือมันเป็นคนสนิทมันยามสำนึกตื้นตันถึงกับควักหัวใจให้บอกกล่าวจนหมดเปลือกไม่แน่ว่า อาจชักนำเภทภัยถึงแก่ชีวิต มันกับฮ่องเต้ต่อให้ใกล้ชิดกว่านี้ยังใกล้ชิดกว่าราชโอรสของฮ่องเต้หรือวันนี้ผู้อื่นแตกหักวันพรุ่งนี้ยังเป็นพ่อลูกแต่ว่ามันไม่อาจทดสอบเสี่ยงได้ หยงเล่อฮ่องเต้คล้ายทรงได้คิดไม่กลัดกลุ้มเช่นตอนแรกอีกดังนั้นรับสั่งต่อเสี่ยสินว่าตกลงเรื่องนี้ปล่อยวางไว้ก่อนข้ายังมีเรื่องกลัดกลุ้มใจประการหนึ่งแต่เกี่ยวพันถึงท่านท่านช่วยแบ่งเบาความกังวลของข้าด้วยเสี่ยสินกล่าวอย่างสงสัยใจว่าเกี่ยวพันถึงเฉิน เฉินมีเรื่องอันใดสร้างความกลัดกลุ้มแก่ฝ่าบาทหรือ ยงเล่อฮ่องเต้ทรงแค่นเสียงคำหนึ่งตรัสขึ้นว่าท่านกับเหมียวจินใช่มีความสัมพันธ์ส่วนตัวหรือไม่ ยามนั้นองค์ชายใหญ่จูเกาเช่อกับสนมซื่อจือนางจางซื่อและบุตรชายจูต้านจีอยู่ในตำหนักคุณหนิงนางจางซื่อมีนิสัยอ่อนโยนทั้งถือกตัญญูปรนนิบัติกงผอพ่อผัวแม่ผัวเป็นอย่างดีบุตรชายของมันปีนี้อายุ4 ขวบแล้วเมื่อยงเล่อฮ่องเต้ประกาศยุทธการสยบเพศภัยหลานคนโตเพิ่งถือกำเนิด4 ปีมานี้ยงเล่อฮ่องเต้ตกอยู่ในอันตรายนับครั้งไม่ถ้วนบางครั้ง ทรงทบทวนหวนนึก ยังแทบไม่เชื่อว่ารอดชีวิตมาได้ ยังรับสั่งล้อเล่นเป็น เพราะหลานคนโตจูต้านจีนำมาซึ่งความโชคดีแก่พระองค์ ทุกวันจูเก่าเช่อสองสามีภรรยาจะนำบุตรชายเข้าวังมาคำนับพระบิดาพระมารดา แต่พระบิดาออกว่าราชการตั้งแต่เช้า เสด็จกลับมาตอนค่ำเวลาส่วนใหญ่เพียงสนทนากับพระมารดา เมื่อหลายวันก่อนย่างเข้าฤดูหนาวเด็กน้อยปรับตัวไม่ทัน ไม่ใคร่สบายอยู่บ้าง จึงไม่ได้อุ้มมา จนพระมารดาทรงคิดถึงวันนี้บุตรชายอาการดีขึ้นจึงอุ้มมาสร้างความสมนัตยินดีแก่ฉีฮองเฮาทรงอุ้มพระนัดดาหลานชายชมเชยอยู่ครู่หนึ่ง ยามนั้นจูต้านจีถอดรองเท้าเสวียจือออกเปลือยเท้าน้อยๆกระโดดโลดเต้นบนพระแท่นบรรทม จนพระยี่ผู้ยับย่น นางจางซื่อคิดดูว่าแต่ฉีฮองเฮาทรงห้ามไว้ฉุดดึงนางมานั่งสนทนาที่ขอบพระแท่นบรรทม ส่วนจูเกาเช่อนั่งบนเก้าอี้จิบชาอย่างยิ้มแย้ม ฉีฮองเฮาทอดพระเนตรโอรสนั่งอย่างเรียบๆร้อยๆทรงนึกถึงข่าวลือเรื่องเปลี่ยนตัวรัชทายาทแต่ว่ามันคล้ายไม่มีเรื่องราวใดถึงแม้จูเกาเช่อถือกตัญญูทุกวันเข้าวังมาคำนับ แต่พอเข้าเฝ้าพระบิดาก็เงียบขรึมไม่พูดจานอกจากพระบิดาตรัสถามค่อยน้อมรับคำสอนของพระบิดาสองพ่อลูกคลับคล้ายอาจารย์กับศิษย์อยู่บ้างพระนางทราบว่าพระสวามีรักโอรสองค์รองมากกว่าแต่พระนางซึ่งเป็นพระมารดารักถนอมราชโอรสองค์โตต้องดำริในพระทัยพระสวามีไม่ชมชอบบุตรชายสามารถชมชอบหลานชาย พระนางต้องการให้พระสวามีกับราชโอรสองค์โตเพิ่มความใกล้ชิดกว่านี้จึงรับสั่งไปว่า เกาเช่อมารดาสนทนากับสนมซื่อจือเจ้านำต้านจีไปหาพระบิดาเจ้าเถอะ จูเกาเช่อพอฟังรีบกล่าวขึ้นว่า พระบิดากำลังสะสางงานราชการผู้บุตรยังคงอย่าได้ไปรบกวนฉีฮองเฮาทั้งทรงขุ่นเคืองทั้งขบขันราชโอรสองค์โตนี้มีความสามารถด้านการปกครองแต่ยามนี้กลับมีปฏิกิริยาเฉยชาจึงตรัสไปว่า พระบิดาเจ้าก็คิดถึงต้านจีรีบพาไปเถอะตอนนี้พระองค์สมควรรออยู่ที่ตำหนักจินเซินตรวจหนังสือกราบทูลอยู่ นางจางซื่อพอฟังเช่นนั้นก็ผุดลุกขึ้นร้องเรียกว่าต้านจีต้านจีเข้ามาใส่รองเท้าติดตามพระบิดาเจ้าไปเฝ้าหวงแย่แย่ หวงแย่แย่มีของว่างให้เจ้ารับประทานฉีฮองเฮาทอดพระเนตรนางจางซื่อแวบหนึ่งดำริในพระทัยบุตรสะใภ้กลับเฉลียวฉลาด แต่ว่าเกาเช่อโอ้